ตอนผมมาซื้อที่ดินที่นี่ชาวบ้านเขาก็ถามผมว่าซื้อที่แปลงเนี่ยจะไปทำอะไรผมบอกผมจะปลูกป่าทำโคกหนองนาที่แพงขนาดเนี้ยเอามาทำโคกหนองนามันจะคุ้มเหรอผมมองตรงที่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามันเป็นป่าในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นมากกว่านี้เขาบอกว่าผมบ้าผมบอกว่า ไม่เป็นไรสิ่งที่ผมทำเนี่ยถ้าบ้าเนี่ยผมก็อยากจะทำให้ชาวบ้านเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันใช่ ผมไม่อยากเป็นคนจนที่มีแต่เงิน เพราะว่าถ้าเราปลูกป่าขุดหนองเพื่อเก็บน้ำเนี่ยมันให้ได้ให้อะไรเราได้หลายอย่างเลย คนกรุงเทพก็น่าจะมาได้สะดวกขึ้น พื้นที่หนองจอกตรงนี้มีพื้นที่นาเป็นพันๆไร่ และผมคิดว่าเขาใช้สารเคมีค่อนข้างรุนแรงด้วย ก็เลยถ้าเกิดเรามีศูนย์อบรมเนี่ยผมก็อยากจะให้คนพื้นที่หนองจอกเนี่ย ได้มาดูว่าเออสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นเกษตรอินทรีย์ และมันสามารถจะจะช่วยให้ชีวิตเขาเนี่ยดีขึ้นได้ อาจารย์ยักษ์พูดมาประโยคนึง our loss is our gain คือสิ่งที่ผมสูญเสียไปก็คือเงินที่ผมได้มาจากการทำงาน แต่สิ่งที่ผมได้มาก็คือหนึ่งป่า อากาศบริสุทธิ์ ได้เพื่อนใหม่คือเครือข่าย ได้ความมั่นคงทางด้านอาหาร แล้วก็ได้ช่วยชุมชนในย่านหนองจอกเนี่ย ให้มีทางเลือกในการทำเกษตร อีกช่องทางหนึ่งครับ ผมก็แค่คิดว่าการทำโคกหนองนา มันก็คือการวางแผนชีวิต อันหนึ่งนะครับ ว่าเอ๊ะถ้าเราเกษียณแล้วเนี่ยเราจะมีอะไรทำ ที่มันสามารถสร้างคุณค่าให้กับประเทศได้บ้าง และการที่เราสร้างคุณค่าให้กับประเทศได้บ้างอ่ะทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้น แค่นั้นเองฮะชีวิต <laughs> ผมอยากจะเชิญชวนคนรวยเนี่ยว่าอย่าเป็นคนจนที่มีแต่เงิน มันเหงาครับ <laughs>
นาที่เวิ้งว้างเนี่ยจะกลับมามีป่าที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์นะครับ มีน้ำที่เก็บไว้ใช้ในในส่วนตัวแล้วก็สามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ ที่นี่กลายเป็นแก้มลิงนะครับ ช่วยให้ลดปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครได้ แล้วก็เชื่อว่าที่นี่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของของเด็กนักเรียนของเยาวชนของคนต่างจังหวัดที่มาอยู่กรุงเทพและคิดว่าพื้นที่เนี่ยจะทำประโยชน์ นะฮะไม่ใช่แค่คนไทยแค่ชาวนานะฮะแต่มันคือเป็นประโยชน์ของคนทั้งโลก